เนาะลง YouTube ไว้ยอดวิวมันจะได้สูง
ค่ะก็บริษัทลงอยู่ค่ะ
นะบริษัทรู้มากไง <laughs> บริษัทเอาเองไงนะ <laughs> อ่านะครับ ก็จะให้รางวัลนะฮะตีละครั้งหน่อย เอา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 
คุณลาวัลย์จันทร์เพ็ญนะ
อย่างนี้ได้หนู เนาะเออ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอานี้ดีกว่า
มันต้องตีอย่างนี้อันนั้นมันสูง
นี่ก็ได้ ดังดีนะอันนี้ก็ดังดีตีประมาณนี้
อ๋อ
ตีในนี้เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยว ที่เด็กยามเก่า
ห้านะห้า ห้าค่ะ ห้าช้าช้า
ห้าห้าที
ห้าห้าครั้งตีห้าครั้งช้าช้าๆนะเดี๋ยวหนูจะจับได้จับภาพหลายๆมุม
ตีห้าที
นะค่ะค่ะ
น้องก็เข้ามา ใช่ต้องทำนี้ ใช่ก็จะได้ เอามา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 นี่เอานี่ตีนี่นี่อย่างนี้
<laughs> ทีละ
น้องละวันไม่เคยตีละครั้ง
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ ขอเที่ยวนะ
ค่ะ
ตีที่เก่าอะไรน้องตีที่เก่า
ขอเดินมุมเลย
ไม่ต้องวนตีน้องน้องตีอันเก่า
อ๋อ
นี่นี่พี่ยืนมุมนี้เดี๋ยวหนูเอาพิคเนตบุกมุมนี้
เลย เออ
อ๋อ
นี่โทษนะโทษนะโทษนะ
อ่ะเลยลุย
ไม่ใช่
เอออย่างนี้นะ อย่างนี้นะกล้องมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าโอเคค่ะแม่ค่ะ
เป็นศิลปินนักร้องหมอลำนะครับทั้งสองคุณลาวัลย์จันทร์เพ็ญ ได้มาตีระฆังที่วัดสว่างอารมณ์
เป็นไงคะอธิษฐานไว้ว่าอะไรก่อนตีคะ
ก็อธิษฐานให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
ชื่อเสียงโด่งดัง
ให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่วัด
วันนี้มาบูชาพระพิฆเนศค่ะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะกับหลวงพ่อแป๊ะค่ะ
จะร้องเพลงถวาย เหล่าเทวดา
ก็มีร้องเพลงถวายเสียงนะคะเพลงที่โด่งดังก็แค่ตัวสำรองแค่ ตัวสำรองถึงต้องนองน้ำตาวันไหนพี่ไม่มาหาน้องเป้ามองนาฬิกาเวลาจนถึงเที่ยงคืนหัวใจมันวิวมันเอ็นเพราะเป็นแค่ตัวสำรองนอนร้องไห้ดังถูกปืนแผลเป็นเจ็บปวดกล้ำกลืนวันคืนเป้ามองประตู มีแดนเซอร์ด้วยนะคะอยู่ข้างหลัง
ค่ะสำหรับผู้ที่มาวัดแล้วนะคะ ต้องมีโชคลาภเลขเด็ดกลับบ้าน
ค่ะ มี
วันนี้มีหรือยัง
อุ้ยมีแล้ว <laughs> มีแล้ว มีแล้วค่ะ วันนี้มีแล้วอยู่ในใจเด็กเขาบอกว่าถ้ามีแล้วนี่ ไม่ไม่ต้องบอกนะ ไม่ต้องบอกแล้วก็บางคนก็เสี่ยงเซียมซี เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเสี่ยงเซียมซีอีกนะคะ มีเซียมซีให้เสียงด้วยดีจังเลย
อ่าเลย
ตรงไหนตรงนี้ด้วย
นี่คือบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์นะท่านผู้ชมนะศิลปิน
ใช่เป็นตัว
เหมือนกัน
สาวหมอลำนะ
สำรอง
เดี๋ยวดูเขาเสี่ยงเซียมซีนะผู้ชมนะ เสี่ยงเซียมซีว่าจะได้เลขอะไรนะฮะ
ขออีกไม้หนึ่งอ่ะขออีกไม้หนึ่งอ่ะนะอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบขออีกไม้หนึ่ง
เขย่าอีกทีนึงเขย่าอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอกล้องมาก่อน
ขออีกไม้ เอาเอาสามไม้สามไม้
อ้าว เริ่ม ไป
โอ้ยัง
อีกไม้หนึ่ง
อีกไม้แล้วอ่ะเอ้าหนูก็หล่นมาสอง
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันมันเลขเลขมาสองตัวหมดเลย
เลขคู่อะ
หนูหล่นมาสองเลยเมื่อกี้
เอ้ยเดียวอ่ะเอาอีกไม้ใช่ป่ะ
ไม้อ่ะ
อ่ะอีกไม้
อืมเลือกเอาเลขหน้าเลขหลังฮะ
ห้องน้ำอยู่ด้านโน้น พยายามอ่ะพอแล้ว
ยี่สิบ
ขนลุกเฉยๆไม่ได้ไม่ได้มีองค์
สี่ เอาเรียงครับพี่พี่เลี้ยงเขานะเลี้ยง
มีองค์ไหมคะ
มีค่ะ
มีออกเลยค่ะ
ครับตอนนี้ ลาวัลย์จันเพ็ญได้ทำการเสี่ยง
เลย
นั่นเลยครับปล่อย
เซียมซี นะครับ
ปล่อยเลย
แล้วบอกคนลุกแสดงว่าพระพิฆเนศนะฮะ
ปล่อยเลย
ท่านประธานพร สามทั้งตัวเลยนะครับ
นี้เอาหลวงพ่อ ใครมาไม่รู้ที่ลาวันจันเพ็ญใช่ไหม บอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ตัวน้องก็นับถือมากนะครับสำหรับลาวันจันเพ็ญนี่ นี่ครับเป็นเขาบอกไว้นะครับว่าครั้งแรกที่เข้ามาวัดสว่างอารมณ์หลายปีแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาถูกหวยถูกลอตเตอรี่ วันนี้มาเช่าบูชาพระพิฆเนศรุ่นประธานทรัพย์ วัดสว่างอารมณ์ของหลวงพ่อแป๊ะหลวงพ่อรวยของเรา ก็ไว้อยู่ที่ดีนะครับในตอนนี้ ก็มีอาการแบบว่า เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมารับรู้มา มาหาพระพระทัพนี้ครับ ขอให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ สาธุนะครับ กับน้องลาวัลจันทร์เพ็ญนี่ก็เป็นนักร้องนิสัยดีแล้วก็ใจบุญสุนทานนะครับ วันนี้มา ได้ ลอตเตอรี่ไปตอนนี้หลายคนถ่ายไปแล้วนะครับ ไม่รู้เลขอะไรเดี๋ยวไปแบ่งปันกันนะครับ
ถ่ายได้เลยค่ะถ่ายเลย ถ่ายได้เลยค่ะ ให้พี่ถูกเซียมซีพี่มอง ถ่ายได้เลยค่ะถ่ายได้เลยค่ะเอาโทรศัพท์ถ่ายได้เลย โทรศัพท์ถ่ายได้เลย
ตอนนี
คุณลาวัลย์จันทร์
้ ประชาชนและศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือหลวงพ่อแป๊ะที่มา เห็นว่าน้องลาวัลจันทร์เพ็ญนี่ มีอาการสั่นแล้วก็ ร้องไห้ด้วยนะครับแล้วก็เขย่าเซียมซีมาก็เลยมาถ่ายรูปเอาเซียมซีไปนะครับใครยังไงก็เอาไปดูไปแบ่งปันกันแล้วกันนะครับ มีโชคมีลาภไปทำบุญทำทาน วัดใกล้บ้านท่านและถ้ามีโอกาสมาวัดสว่างอารมณ์เลยครับรับรองที่นี่หลายท่านที่เดินมาจะประทับใจ
เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะบรรยากาศสดๆที่อยู่วัดสว่างอารมณ์นะ
แต่หลายคน จะสังเกตว่า ที่วัดสว่างอารมณ์ทำไมมีประชาชนมาเยอะ แล้วมากันบ่อยมาทุกวัน ถ้าเกิดไม่มีอะไรที่ประทับใจ ถ้าเกิดไม่มีอะไรที่ ทำให้หลายๆคน
นั่งนั่งก็ได้นั่ง
มีความสุขมีความเจริญมีความร่ำรวยก็ไม่ได้เดินทางมาแน่นอนนะครับ
เผยแพร่ได้ไหมคะภาพ
แล้วท่านใดที่จะมาหาหลวงพ่อแป๊ะก็
อาการเป็นไง
เชิญมานะครับที่รำพิธีตรงนี้มาเจิมหน้าผากมาเจิมกระเป๋าสตางค์ เช่าวัดบูชาวัตถุมงคลอะไรท่านก็ลองสอบถามคณะกรรมการเจ้าหน้าที่เราได้นะครับอย่างวันนี้คนที่อยู่ตรงนี้ที่เห็นน้องราวัลจันทร์เพ็ญนี่ ก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าเนี่ย เป็นยังไงบ้างว่าของจริงอ่ะพูดง่ายๆในตอนนี้นะครับซึ่งซึ่งตัวผมเองสนิทกับน้องเขามากแล้วน้องเขาก็ไม่ค่อยจะเอ่อเป็นอะไรอย่างนี้ง่ายๆหรือไป หลายๆที่หลายวัดเดินทางไปภาคอีสานก็เยอะไม่เคยเป็นอะไรเลยครับวันนี้นะครับ เขามีความประทับใจแล้วเขามี ความรู้สึกดีๆที่วัดสว่างอารมณ์นี้มานานหลายสิบปี แล้วเขาได้บอกกับผมว่าเขาถูกลอตเตอรี่เนี่ยวัดแรกในชีวิตเลยคือที่วัดสว่างอารมณ์ของหลวงพ่อแป๊ะ
เป็นไงคะวันนี้
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
เสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไรคะ
ที่ผมต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า
สองสี่
บางทีวัดสว่างอารมณ์เนี่ยเยอะหลายจังหวัดทั่วประเทศแต่ต้องบอกตำบลอำเภอซะหน่อย
แล้วก็หนึ่งสามแล้วก็ สองสองห้า ค่ะวันนี้
เพราะหลายคนกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะครับ
ความรู้สึก โหแบบชาไปทั้งตัวเลยค่ะ
ถ้าลองเดินทางมาดูนะครับ
ความรู้สึกชาไปทั้งตัวแล้วก็
มาแล้วที่นี่สบายใจ ท่านสบายใจโรคภัยไม่ม
รู้สึกว่า อยากจะร้องไห้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นมาวืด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 เลย
ี ทำมาหากินอะไรไม่ติดขัดครอบครัวมีความสุขเนี่ย
โดยที่โดยที่แบบว่าไม่ค่อยจะเคยเป็นแต่ก่อนมาวัดสว่างอารมณ์ตอนที่
ผมคิดว่าทุกคนปรารถนาแบบนี้ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการกัน
เอ่อน้ำท่วมปีห้าสี่มาครั้งหนึ่งก็
นะครับ
ร้องไห้แบบนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนั้นแบบ
ตอนนี้น้องเขากำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับเดี๋ยวผมหยุดใช้เสียงสักแป๊บหนึ่งนะครับ
มาจากบ้านเลยมา หาหลวงพ่อแป๊ะเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบชาชาแบบ
เมื่อกี้เรารู้สึก เรารู้สึกตัวไหมคะ
รู้สึกชาทั้งตัวแล้วก็อยากร้องไห้อย่างเดียวค่ะ อยากร้องไห้อย่างเดียว
เป็นเป็นเพราะอะไรคะลองเล่าเล่าให้เราฟังนิดนึง
ขนลุก <chuckles> ขนลุกแล้วก็เหมือนกับว่า ร้องไห้ออกมาเลย บางทีเหมือนกับไม่รู้ตัวเลยนะคะ มันเป็นขนลุกแล้วก็แบบชาไปหมดทั้งมือทั้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็คนที่มีองค์ คนที่มีองค์ก็น่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะคะ แต่วันก็นั้นถ้ามาวัดเนี้ย วัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะนี่จะเป็น ก็เลยต้องมา แต่ก่อนนี้พอมาแล้วก็มีถูกหวยด้วยนะ ก็ <laughs> ก็เลยอยากมาอีกเผื่อลูกหลานถูกหวยอีกค่ะ
ที่พูดนิดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าเออญาณญาณ ญาณซึ่งถ้าคนมีองค์เขาจะเรียกว่า ญาณรับรู้
เป็นบรรยากาศนะท่านผู้ชมนะที่วัดสว่างอารมณ์ตอนเนี้ยนะตอนนี้เลยเพราะวันนี้ใกล้มี